สวัสดียามเช้าครับทุกคน วันอาทิตย์นะ แดดกำลังออกอ่อนๆเลย เราไปดูการ พรวนดินต้นคะน้ากันนะ ขออนุญาตนะ ตั้งกล้องนะ อุ๊ย โอ้โห ขอโทษที คนซ่อมรถปลูกผักนะ การที่คะน้าจะโตไวๆเนี่ยนะ ปุ๋ย ก็สำคัญ ออกซิเจนก็สำคัญนะ ก็คืออากาศ ถ้าเขา โปร่ง ดินเขาโปร่งนะ ออกซิเจนถึงรากนะ ผักก็จะโตไวนะเพื่อนๆ สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่า ปุ๋ยอย่างเดียวสำคัญนะ อากาศก็มีส่วนสำคัญทำให้ผักโตไว เพราะถ้าดินแน่น เขาก็จะโตช้านะ นี่ถือว่างามมากๆเลยนะเพื่อนๆ ดูแล้วกันว่าต้น ขอโทษนะสายมันยาวไม่พอผมต้อง นี่แหละ อย่าลืมนะเพื่อนๆ ลองทำดูนะ ไม่ยากนะ ทำให้ดูตั้งหลายคลิปแล้วนะ สงสัยอะไรก็ถามมานะ คอมเมนต์มา คนซ่อมรถยินดีที่จะตอบ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยทำเป็นทุกคน พรวนดินเพื่อให้มีออกซิเจนเนี่ยลงไปในราก พืชเขาจะได้ ชอบโตไว บางครั้งเราดูเหมือนว่าอุ้ยมันปลูกยากเลยอะ ถ้ามัวแต่คิดนะมันยากจริงๆ แต่ถ้าเราได้ลองทำดูแล้วค่อยๆทำน้อยๆนะ ไม่ยากหรอก ง่ายมาก ทำมาหลายหลายคลิปแล้วนะ อากาศปุ๋ย มีความสัมพันธ์กับต้นไม้หมดก็เหมือนกับคนนะ ถ้ามีอากาศ ก็จะแข็งแรงจะโตไว รากพืชก็ต้องการอากาศนะ เราก็คุยเขารอบๆ ปุ๋ยเพิ่งจะให้ไปเมื่อวันสองวันนะ ปุ๋ยหมักพืชสด เริ่มจะหมดแล้วปุ๋ยใช้ตลอด ต้องทำใหม่ๆขึ้นมาตลอด ถ้าอยากให้ผักโตไวนะ ต้อง ทำปุ๋ยที่มีออกซิเจนเยอะๆ ออกซิเจนเยอะๆ ไนโตรเจน โทษที พรวนดินเขาพรวนดินเขา ให้เขาโปร่ง เมื่อวานมีฝนตก เมื่อวานรดน้ำไปแล้ว แล้วก็มีฝนตก เดี๋ยวแดดออกเขาก็จะปรุงอาหาร พอตอนเย็น ดินแห้งแล้วเราก็มารดน้ำเขา งามนะโตไวมากๆเลยไปดูคลิปต้นๆนะไม่รู้ลงเมื่อวันไหน แต่เราไม่ได้เก่งเหมือนมืออาชีพนะ มืออาชีพนี่เขากำหนดวันได้เลยนะ45วันหรือกี่วันเนี่ยต้องขายได้ ต้องโตทันขายแต่เรา ไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะ เราปลูกไว้กินเอง ขอให้เขาโตเราก็ดีใจแล้วแล้วก็ เราก็เอาความรู้มาเผยแพร่กับเพื่อนๆนะ ไม่ต้องกลัวเขาตายนะ พวกนี้รากเขา ไม่มีปัญหาคุ้ยไปเลยแต่ก็อย่าลึกมากอย่าเข้าไปใกล้ต้นมากขอให้รอบๆเขาโปร่งๆไว้ ให้ออกซิเจนลงถึงแค่นั้นเอง ไม่ให้ดินแน่นดินแน่นน้ำก็จะลงไม่ค่อยถึงด้วยนะ บางทีเราราดน้ำไปเรานึกว่าน้ำเนี่ย จะลงถึงข้างล่างที่ไหนได้น้ำอยู่แค่บนบน พรวนไปพรวนไปทุกต้น เดี๋ยวนะ นี่ปลูกไม่เยอะเนอะถ้าปลูกเยอะจะปวดหัวมากเลยดูแลไม่ไหว เพราะว่าเราต้องไปทำอย่างอื่นด้วย ปลูกน้อยๆไว้กินเอง มีเอาไปผัดกินแล้วนะเพื่อนๆทำคลิปไปแล้วนะผัดใส่หมูสด ทำคลิปไปเมื่อวันสองวันนี้นะลองไปดูนะเพื่อนๆหวานกรอบอร่อยมากๆ คุยให้มันร่วนๆ เขาจะได้โตไวๆ ให้อากาศมันลงไปถึงข้างล่างบ้างนะ พืชเขาจะชอบ เหยียบสายตัวเองเดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรง่ายๆเลยนะเพื่อนๆ เรียบร้อย มองเห็นไหมครับ เห็นอยู่นะ สายเกะกะมากเลย โอเคเนาะ คนซ่อมรถปลูกผักนะครับเพื่อนๆโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ